สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันกับเราสองคนนะไมค์แล้วก็ซันมาในช่องของ MAISCALE นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคำถามที่น้องๆหลายคนถามเข้ามาแล้วก็อยากรู้มากๆเลยว่าถ้าไม่เก่งเลข ไม่เก่งฟิสิกส์ ไม่เก่งอังกฤษ
อังกฤษอืม
จะเรียนสถาปัตย์ได้ไหมแปลว่าสามวิชานี้เป็นวิชาที่ใช้ตอนสอบ แล้วก็น้องอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้เก่งมากอ่ะจะเรียนรอดไหมในมหาลัย
อืม อืม
วันนี้เราสองคนจะมาเล่าให้ฟังกันว่าในมหาลัยเป็นยังไงบ้างแล้วเรียนสามวิชานี้ที่น้องๆกลัวกันอ่ะ
อืม
มากขนาดไหน
อืม
ถามซันมาก่อนเลยว่าซันมาในสามวิชานี้ซันมาเก่งไหม
เรา <laughs> เราเป็นคนไม่ชอบการคำนวณเลย เลขฟิสิกส์เนี่ยไม่ใช่ทางเราเลย
อืม
คือ
ยกมือด้วยคือเราไม่เก่งฟิสิกส์เหมือนกัน
เรา เออ อังกฤษก็ยังพอพอทนได้คือแบบอ่านออกแปลได้บ้างอะไรอย่างนี้สมัยตอนที่กำลังจะเข้าอะนะคะเออก็เลขกับฟิสิกส์ก็กังวลเหมือนกันว่าจะต้องเอามาใช้อะไรมากไหม
อืม พอถูไทย
ตอนเรียนอะไม่แทบจะไม่ต้องใช้เลยแค่บวกลบได้อะ <laughs> คือแบบเออห้องกว้างห้าเมตรสามเมตรเหลือกี่เมตรที่จะเอาไว้ทำห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันง่ายเป็นเป็นเลขที่จำเป็นที่แบบพื้นฐานอยู่แล้วเออส่วนฟิสิกส์ก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรมากในการทำสำหรับ
อืม
interior นะคะอืม
คือเราสองคนเนี่ยเรียน interior หรือว่าสถาปัตย์ภายในนะคะ ก็ตอนที่เรียนเนี่ยคือไม่ได้มีวิชาหลักที่เป็นวิชาฟิสิกส์อยู่ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีวิชาที่อาจจะใช้การคำนวณแรงหรืออะไรโครงสร้างนิดหน่อยเข้ามาเกี่ยว
นิดนิดมากๆอืม
นิดจริงๆนิดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสอถอเนาะสถาปัตย์หลัก
อืม
มีวิชาฟิสิกส์แต่ว่าเท่าที่เราถามเพื่อนมาตอนนั้นก็คือมันจะเรียนฟิสิกส์เหมือนเหมือนมปลาย
ใช่
แล้วก็มันไม่ได้หน่วยกิตเยอะมากคือเรียนแค่ปีหนึ่งรู้สึกจะแค่เทอมหนึ่งเทอมเดียวเองด้วย
อืม อืม อืมคือเหมือนกับตอนแรกที่เราเข้าใจตอนมปลายอ่ะที่คิดจะมาสอบถาปัตย์เนี่ยก็คิดว่าต้องเอาวิชาพวกเนี้ยมาใช้สอบให้พะคือเหมือนกับต้องต้องพยายามเรียนเพื่อที่จะเอามาสอบให้ได้เท่านั้นเองอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปด้นเอาในคณะคิดว่าถ้าใช้กูก็จะด้นไปได้ให้เรื่อยๆละกันอะไรอย่างนี้สรุปก็คือตอนสอบเนี่ยฟิสิกส์ไม่ต้องใช้ด้วย <laughs> งงเหมือนกันใช่ไหมจำได้ใช่ปะ
คือคือเราติดรอบ port ติดรอบ port ปะ
รอบสอบตรงใช่ปะเออใช่คือเหมือนกับที่วิชาที่ใช้คือดันเป็นวิชาที่ชอบที่สุดในวิทยาศาสตร์ก็คือชีวะ
รอบแรกเออใช่ใช่ เอาเหรอจริงเหรอจำไม่ได้อ่ะ
จำได้ปะ เอ๊ะเราสอบด้วยกันปะเนี่ย
มันก็จะใช้ มันใช้วิทยาศาสตร์เราเข้าใจว่ามันใช้วิทยาศาสตร์มีฟิสิกส์เคมีชีวะ
อ๋อเออแต่เขาไม่ได้เน้นฟิสิกส์อะจำได้เลยว่านั่งติวฟิสิกส์อยู่แต่ว่าตอนเข้าไปสอบเนี่ยก็ก็คือเหมือนเอ้ยมีชีวะเฉยเลยงงเออแต่ว่า
เออมันก็เป็นคะแนนช่วยให้กับเรา
ใช่กลายเป็นแบบเออแล้วหลังจากนั้นพอได้เข้ามาเรียนแบบก็แทบไม่ได้ใช้ฟิสิกส์เลยอืมสำหรับ interior
จริงฟิสิกส์ไม่ได้ใช้เลยเลขก็ ไม่มีเรียนมีแค่วิชาเลือกที่เป็นวิชานอกคณะ ซึ่งหน่วยกิตมันไม่ได้เยอะเท่ากับวิชาในคณะ
อืม ใช
เพราะฉะนั้น่เราก็จะไม่ได้ซีเรียสกันมาก
อืม
ภาษาอังกฤษมีเรียนปีหนึ่งปีสองเทอมหนึ่งก็คือเรียนสามเทอมนะคะ
ใช่ อืม
แต่เป็นอังกฤษแบบ basic เนาะเป็นอังกฤษที่ตัดเป็นวิชากลางที่ตัดเกรดรวมทั้งทั้งมหาลัย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ซีเรียสจริงจังขนาดนั้น
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
อืม
อืม
แต่ว่าการรู้โดยเฉพาะวิชาอังกฤษเอาไว้อะเป็นพื้นฐานให้ตัวเองอะการหาความรู้เพิ่มเติมอันเนี้ยจำเป็นอืม
จริง เพราะว่าในการทำงานเนาะจริงๆเราสองคนก็จบแล้วแล้วก็ทำงานมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ภาษาอังกฤษก็เราว่ามันก็อยู่ในทุกๆทุกๆจังหวะของชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งถ้าแบบเราทำได้มันก็จะเพิ่มโอกาสให้กับเรามากขึ้นแต่ว่าถามว่าแบบตอนเรียนต้องเก่งมากเหมือนแบบเด็กอักษรอะไรเลยไหมก็คือไม่นะคะคือมันก็เรียนแค่แบบเออเราพูดได้อ่านออกเขียนได้สี่
ใช่ มันต้องใช้อ่ะ อืม
skill ใช้ได้แค่นั้นพอเพราะฉะนั้นสรุปว่า
ใช่ใช่
สามวิชาที่น้องกลัวนะ
เลขฟิสิกส์อังกฤษ
ก็คือใช้แค่ตอนสอบเข้าเท่านั้นนะคะ พอสอบติดแล้วในมหาลัยเนี่ยก็คือไปเรียนด้วยกันกับเพื่อนๆได้ในวิชาที่มันเป็นวิชาเลือกนะคะ เป็นไม่ใช่วิชาหลักของคณะ
อืม
ไม่ได้ยากมาก แล้วใครที่ไม่ถนัดหรือว่ากลัวสามวิชานี้ก็ไม่ต้องกังวลสอบมาให้ติดก็พอเอาคะแนนดีตอนเรียนมปลาย
ถูกต้อง
แค่นั้นก็สามารถเรียนสถาปัตย์ได้อย่างมีความสุข
ใช่ ความสุขไหมก็
มั้ง
ก็ขึ้นอยู่กับวิชาอื่นด้วย
<laughs> แต่จริงๆคณะสถาปัตย์มันก็จะเป็นวาดรูปเป็นหลัก
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่เป็นงานปฏิบัติอะค่ะอืม
อืม เป็นการปฏิบัติการคิดการดีไซน์อะไรอย่างงี้มากกว่า ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ว่าคณะสถาปัตย์เรียนอะไรยังไงบ้างก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะ
ใช่
กด subscribe รับรองว่าเราจะมาหาโอกาสทำคลิปดีๆ แล้วก็มาแชร์วิธีการเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาต่างๆ หรือว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในคณะให้น้องๆฟังอีกแน่นอน
ค่ะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> โอเค